สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้สิไปต่อสัญญาค่ะ ต่อสัญญาให้แม่ฟ้าใส
แล้วจ้าง ครับ
ต้องไปเส้นเนาะ อันนี้เป็นควนค่ะ พออูด วัด ส่วนแม่ค่ายก็เป็นแผนกบัญชี ธนาคาร
อะไร
แผนกบัญชี แผนกธนาคาร ถูกต้องแล้ว
ไหนก็อีก
เจ้าเป็นเจ้าของสร้าง
พอยักรู้เนี่ยเฮ้ย
ข่อยเป็นเจ้าของธนาคาร
รู้ละ
มันถูกต้องแล้ว
บ่ได้ ก็ได้ใส่ถุงเด้
เอ้ย
บ่มีหยัง
เฮ้อสิบ่มีหยัง
เรื่องค่าน้ำมันก็สิบ่มี
โอ้ตาลิตนเถอะพี่น้อง
เติมไปหายาก
เออ ตาลิตนแห้งเนาะ
เจ้าของก็นั่งอยู่ซื่อ
เออ อันนี้เป็นคนเลี้ยงช้างนะคะ
ครับ
ส่วนแม่ค่ายเป็นธนาคาร <laughs> เราต้องไปทั้งสองนะคะ เพราะว่า
แต่บ่ไปเจ้าก็บ่ได้เลย
บ่ไปก็บ่ได้แล้ว ก็ต้องนำมาเอิ้นกันคือก็
ต้องมีส่วนร่วม นะ
ฮะ
ต้องเป็นเครื่องกัน
โอ้ ต้องแบ่งครึ่งกัน เออ
มันทำเรียกกันเออ
อ่า
บ่ล่ะ
เพิ่นว่าต้องแบ่งครึ่งกัน แม่นบ่เขาข่อยหมดแล้ว เคยออกได้ติเออ เนาะ เจ้าก็ค่อยในบ้านเนาะ โอ้ย เขาพ่อแย่นี่ ข่อยก็สิหัวสากันตัว
<laughs>
<laughs>
ว่า ทำ
ยุติธรรมดี โอ้ย
ของต่างของต่าง กัน
ต้องแบ่งครึ่งกัน
แล้วกันเขา เขาเป็นคนเลี้ยงจ้างเขาเลี้ยงต้องเลี้ยงคนเลี้ยงมันต้องหาพัน
บ่บ่บ่คนเลี้ยงก็เลี้ยงไป อันนี้ไปสมุดบัญชีเนาะ <laughs> อันนี้เป็นลานแสดงนะคะ สิไปเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ตรงโรงพยาบาลเนาะค่ะ
มันพอดังเนี่ยมันหนัก
ฮะ หนักหยังข่อยเบาๆหนึ่งยังสิมาหนักอยู่ นี่นะคะ วงเวียนประกำเนาะค่ะเข้าประกำ
หนักจริง
สาธุเด้อ ให้แม่ฟ้าใสได้ลูก ให้โชคให้หมานเด้อ ถ่ายรูปก็ได้นะคะถ่ายรูปก็งามๆพี่น้อง ถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวก็เที่ยวก็มาถ่ายรูปนะคะ เจ้าเออตะเลิดจะไปใส่ ไป โอ้ย สิได้ไปสิมาวนอยู่นี่ พ่อใหญ่อูดเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยพาหลงอีกแล้ว มาตะเพิ่นพูนพาพี่น้องชมคักพูน อ้อมเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ต้องรอบสามรอบตัวกัน
อ่ะสามรอบ
เลยมาแล้ว
โอ้ยสามรอบก็สิบ่วินติ
สามรอบ
เอาจักรอบแล้วนี่
สองรอบ
โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย ไปได้บ่ มันหมานเด้อแม่ฟ้าใส มาอยู่นี่ก็ให้ได้น้อง
นะ
อืมให้บ่ครบสามรอบ
เอา
โอ้ยพ่อใหญ่อูดเพิ่นว่าให้สามรอบ ข่อยละวินน้ำเจ้า
เอา
ครบแล้ว อ่า
แล้วปลอดภัย
ตลอดปลอดภัย
ได้ลูกได้หลาน
อืม
ได้หลานมานี่
มาถึงแล้วนะคะอยู่โรงพยาบาลช้าง
ครับ
มาต่อสัญญานะคะ ไอ้หยัง โอ้ไปรับเจ้เนี่ย
ไปไปเอาห้องไปอยู่เพิ่นเอามินใส่เงิน
โอ้ ให้รับเจ้ไปน้ำ
ขับรถ
โอ้
ร้อยห้าสิบ
โอ้ ให้รับเจ้บุญคล้องไปน้ำตี โอ้เสียค่ารถแล้วเจ้านี่ สิได้เสียค่ารถให้ข่อยแล้วนี่รับเจ้ไปพร้อมนี่ บ้านแล้วง่ายมันบ่ท่านถึงคิว
มันเลยเลยแต่ว่าอันเราเส้นเอกสารอีกอย่าง
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาต่อสัญญาค่ะ
มาต่อสัญญา เสร็จเรียบร้อย
<laughs> เสร็จแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ดูพ่ออู๊ดพ่ออู๊ดมา
โครงการโครงการครับ
ฮะ คุณมาอย่าง
โครงการโคราจักรแบ่งพื้นที่ให้ที่อยู่อาศัย
สี่
เพิ่นให้อยู่อาศัยจักไรสองไร่
อืมสองไร่
สี่ไร่ หาที่อยู่อาศัยสองไร่
อืม
หญ้าปลูกสี่ไร่
ยังตอนนั้นอีกดี
ฮะ
เพื่อจะไปเก็บเห็ดดีก็ยังบอกให้
โอ้เพิ่นให้พื้นที่เก็บเห็ดน้ำ <laughs> เราต้อง <laughs> ขอใช้พื้นที่นะคะมา
บอกไปบอกไปก่อนดิ
ขอบคุณขอบคุณโครงการเนาะค่ะเนาะให้น้องๆได้มีพื้นที่อยู่ อันนี้ก็มาต่อสัญญานะคะพ่ออู๊ด นี่คือ มองนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเกาะ ขอใส่พื้นที่ตินี่ให้จังได ขอใช้พื้นที่นะคะอ๋อใช้พื้นที่ปลูกหญ้าให้ช้างนะคะมองบ้านเพิ่นก็ให้สองไร่ แล้วก็ บริเวณ ปลูกหญ้ากะเชือกละ สี่ไร่ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
มันอย่าง โอ้ยใหญ่น้องดี
นี่นะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เป็นเซ็นสัญญาแม่ค่ายก็ เซ็นเรียบร้อยแล้วค่ะ เซ็นเรียบร้อยแล้ว
ต้นไม้ลบก่อน มันเอาต้นไม้เลยก็ดีบ่นี่
นู่นค่ะ
ต้นไม้จับไปลบ สัญญา
เพราะว่า
สัญญาไปเลยไปลบ
มาช่วงบ่ายเนาะค่ะก็
คือว่าปอมเปง
เพิ่นก็บ่อยากให้คนมาแออัดเพิ่นก็เลยนัดนัดสอง สองเวลา มื้อนี้ก็จาก
มือนี้หดร้อยมืออื่นต่างหากอีก
จากหนึ่งถึงร้อยนะคะแม่ไข่ก็อยู่ ช่วงบ่ายเนาะค่ะหกสิบหกสิบเจ็ด แม่ฟ้าใส พ่อใหญ่อูดก็กำลังเซ็นสัญญาอยู่ ขอพื้นที่ เขียนดีๆเด้อเฒ่าเพิ่นสิบ่ให้ได้
บทเป็นมันเจ็บ แล้ว มึงเฮ้ยกูจะรู้เลย มันจะเกี่ยวนะรอดูเลยมั้ย
ฝนก็สิตก
ขอบคุณมากครับ
อันนี้เพิ่นบ่ให้แต่หม่องปลูกหญ้าเด้อค่ะหม่องเก็บเห็ดเพิ่นก็ให้
บ่ต้องเจ้าต้องเบอร์ให้ตัวนี้ให้มงเก็บเห็ดแม่พวกยาเขาให้แล้วต้องต้องเฮ็ดสัญญามงเก็บเห็ด
โอ้หม่องเก็บเห็ด โอ้เฮ็ดสัญญานี่หม่องสัญญาเฮ็ดเก็บเห็ดแม่นบ่
แม่น
โอ้
คุณยาเขาให้แล้วมงทันทีเขาให้แล้ว
เออเขาให้แล้วแต่ว่านี่มาทำทำสัญญาเก็บเห็ดอืม
นี่ ทำ ทำคุณนายว่าสถานที่เก็บเห็ดอยู่ขอสถานที่เขา
อืม <laughs> ขอสถานที่เก็บเห็ด
พอยกกันเลยเด้อพี่น้อง
นั่งซื่อๆเลยตัวเจ้าของสร้างกับเจ้า โอ้ย เพิ่นว่าซื้อเจ้าของสร้างเจ้าซื้อจังไดสั่นเฮ้ยข่อยเป็นเจ้าของสร้าง <laughs> ขอบพระคุณโครงการเนาะค่ะเนาะ ให้น้องๆได้มีพื้นที่อยู่ ได้มีบ้านอยู่คือว่าล่ะค่ะถ้าบ่มีโครงการก็ น้องๆก็มาก็เร่ร่อนเนาะค่ะบ่ได้ บ่ได้มีพื้นที่อยู่ นี่เพิ่นก็ได้ให้ พื้นที่อยู่ให้ ให้ที่ปลูกหญ้า ได้ทั้งหญ้าได้ทั้งหญ้าแจกเพิ่นก็แจกค่ะ ได้พื้นที่ปลูกหญ้าได้บ้านอยู่ พื้นที่บ้านนะคะสองไร่ เขียนถือบ่ล่ะพ่อใหญ่อูด
นี่นี่แกจะไปนี่
สายตาดีนะคะพ่ออูดไม่ต้องใส่แว่นตาแต่ว่าแม่คายนี่บ่ได้ค่ะ
ไอ้ว่าว่าว่าจะไป
ไล่อำอายเลยเนี่ยบ่เห็นหยังเลย
มันบ่แม่นพูดนะมันพูด
หลังจากเราเซ็นสัญญาแล้วสิพาพ่ออูดไปหาเห็ดค่ะ อืมเซ็นสัญญาเก็บเห็ดเนาะ <laughs> พื้นที่กว้างมากเลยนะคะสามพันไร่ กว้างกว้าง
กว้างเขา
อืม เห็ดก็มีหลากหลายค่ะพี่น้องกินได้ก็มีกินบ่ได้ก็มีแล้วแต่เจ้าเก็บเอาแต่ว่าแม่ขายนี่บ่ค่อยฮู้ดอกค่ะฮู้แต่เห็ดปวก เห็ดปวกนี่ถนัดก็เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งอยู่ในถ้ำเนาะค่ะ แต่ว่าเห็ดโขกก็บ่ค่อยฮู้ปานใดค่ะ เก็บมาก็ต้องเอาไปให้ผู้เพิ่นฮู้เบิ่ง อันตรายนะคะช่วงนี้ เห็ดก็ออกหลายพี่น้องแต่ว่าก็ต้องเบิ่งนำค่ะว่าเห็ดกินได้กินบ่ได้
ที่เลยที่ที่เป็นนั่น
นี่นะคะแม่บุญคองก็มานะคะ พอเพิ่นว่าฝากฝากเจ้าไว้ก็ข่อยเพิ่นว่า
รอรับรอกลับกับอุ้มบุญ
ฮะ ผัวเจ้าบอกว่า ฝากเจ้าไว้ก็ข่อย เจ้าเจ้ามีเงินจ่ายค่ารถบ่
แปะโปไว้ก่อน
<laughs> แต่ปูไว้ก่อน <laughs> เพราะว่ารีบไปไม่ไม่มีคนอยู่บ้านไม่มีคนอยู่กับพี่คอง ต้องเฝ้าไปค่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว มื่น
เจ้าเจ้าเขียนอันนั้นแล้วนะ
เขียนแล้ว
มื้ออื่นก็สิมาอีกข่อยก็สิมาคือกันแต่ข่อยมาคนเดียวมื้ออื่น
คอยกับคนเดียวฟาดเจ้าของยังเจ้าของเลยเออง่าย
บ่ได้ อืมเป็นเจ้าของเองคือกันอุ้มบุญข่อยเป็นเจ้าของเองค่ะแต่ว่าตัวนี้เป็นของพ่ออูดก็ต้องให้เพิ่นมานำมาเซ็นสัญญาเพิ่นเป็นควร ก็ต้องมานำกันถ้าจังซั่นบ่ได้ เดี๋ยวก็สิแล่นลบหน้าลบหลังอีก <laughs>
ดีแล้วค่ะ
อ่า
ไพลินเป็นทั้งคนเองยังเองมันง่ายนี่
อ่า ง่ายบ่ได้ยากถ้าเป็นควรเองก็บ่ต้องมาหลายคนค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะพ่ออูดอหย่างละหันหน้ามาแนมยังข่อย ฮะ งวกหาเมียอีกแล้ว
ตาสำนันเราจึงซื้องามงามเลย ลายมือเรางามลายมือเคยปันไดเบียร์
ฮะ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณโครงการคชอาณาจักรขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่ให้น้องๆได้มีพื้นที่อยู่นะคะ ได้มีที่ปลูกหญ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะเดี๋ยวสิเมื่อบานแล้วค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะสวัสดีค่ะ